ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่าน มา อวยพรวันเกิดผมในวันนี้นะครับ ก็ ปีนี้ก็ครบ เจ็ดสิบห้า ปี ขึ้นปีที่ เจ็ดสิบหก แก่มากแล้ว ก็ ก็คงจะมีคนแก่กับผมไม่กี่คนนะมั้งในนี้นะครับ ที่ท่าน แล้วก็ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ความเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพรรคพลังประชารัฐนี่จะเห็นผลได้จากการเลือกตั้งซ่อมครั้งที่ห้าที่เราชนะ โดยท่วมท้น นะครับก็ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับท่านกรุงศรีวิไล นะ ผู้ที่ทำชื่อเสียงให้กับพรรคนะครับนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนั้น มีความรักมีความสามัคคีกันเช่นนี้ตลอดไปนะครับแล้วพรรคของเราจะเข้มแข็งเราเลือกตั้งมาห้าครั้งชนะทั้งห้าครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าถ้าเราเลือกครั้งที่หกที่เจ็ดแต่อย่าให้มีพรรคเราโดนเลยครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับ เชิญครับ
ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะนอกจากวันนี้นะคะเราจะได้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะในวันคล้ายวันเกิดของท่านหัวหน้าพรรคของเราแล้วนะคะเรายังเป็นที่ได้แสดงความยินดีนะคะกับท่านกรุงศรีวิไลของพวกเราหลังจากการผ่านการเลือกตั้งซ่อมมาด้วยนะคะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่าน อนุชานาคาศัยนะคะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะเป็นตัวแทนนะคะในการอวยพรวันเกิดพร้อมกับมอบดอกไม้ค่ะ
กราบเรียน ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านกรรมการบริหารพรรค พี่ๆน้องๆเพื่อนสมาชิก ของพรรคพลังประชารัฐทุกท่าน วันนี้ผม ภูมิใจนะครับที่ได้มาเป็นตัวแทน มา ร่วม กล่าวขอบพระคุณ ท่านหัวหน้าพรรค ของพรรคเรา พวกเราในฐานะสมาชิกพรรคต้องกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าเป็นอย่างสูงที่ท่านหัวหน้าได้ เสียสละ แรงกาย แรงใจและอีกหลายๆแรง ที่ ดูแลพวกเรา ในฐานะ สมาชิกพรรคและในฐานะเป็นเหมือนลูกหลานของท่าน ท่านดูแลพวกเราเป็นอย่างดีและท่าน มีความตั้งใจ ว่า พรรคของพวกเรา พรรคพลังประชารัฐที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคนั้น ท่านต้องการเห็นพรรคพลังประชารัฐของเราเป็นสถาบันการเมืองที่พึ่ง ที่หวังของพี่น้องประชาชนเป็นพรรค ที่จะนำพาประเทศชาติสู่ความสงบและความเจริญรุ่งเรืองเหนืออื่นใด พรรคพลังประชารัฐ ของท่านของหัวหน้าพรรคที่ท่านดูแลพวกเราของพวกเราทุกคน มี อุดมการณ์ ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้นครับ เราในฐานะสมาชิกพรรค จะขอร่วมอุดมการณ์กับท่านหัวหน้า เราจะ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน รักและสามัคคีกัน ให้จงได้เพื่อให้สมกับเจตนารมณ์ของท่านหัวหน้าพรรคครับ และวันนี้ เป็นวันที่เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นอย่างยิ่งเป็นวันดีของพวกเรา เป็นวันเกิดของบุคคลที่พวกเราให้ความเคารพนับถือให้ความไว้วางใจว่าจะนำพาพวกเรา สู่ความสำเร็จในการรับใช้พี่น้องประชาชนนำพาพรรคของเราสู่ความเจริญรุ่งเรืองนำพาพรรคของเราเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองครับ เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของบุคคลที่พวกเราเคารพสูงสุดในพรรคของเรา พวกเราในฐานะสมาชิกพรรค ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาล ให้กับท่านหัวหน้าพรรคของเรา ได้มีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเรา เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชน และได้มีสุขภาพที่จะนำพาประเทศชาติของเราสู่ความเจริญรุ่งเรืองและผาสุกครับพี่น้องครับ ขอบคุณ
ลำดับถัดไปนะคะท่านเลขานะคะจะมอบ พวงมาลัยนะคะให้กับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะและท่านก็จะได้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับพวกเราทุกๆท่านนะคะขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะคะทุกๆท่านนะคะได้ขึ้นมามอบพวงมาลัยค่ะให้กับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ลำดับถัดไปนะคะเชิญท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็เดินท่านสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกๆท่านนะคะเพื่อได้มอบพวงมาลัยแล้วก็อวยพรให้กับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของเรานะคะ ท่านไพบูลย์นิติตะวันนะคะก็ได้ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะเพราะว่าเป็นวันสำคัญนะคะของพวกเรานะคะชาวสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกๆคนนะคะเป็นวันที่จะรวมใจของพวกเรานะคะให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะซึ่งพวกเราทุกคนนะคะก็วันนี้ก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะอวยพรกับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ค่ะท่านก็จะมีการ มอบพวงมาลัยมอบดอกไม้นะคะท่านหัวหน้าพรรคของเราก็ได้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับพวกเราค่ะเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้รวมใจมาร่วมกันอวยพรนะคะวันคล้ายวันเกิดของท่านหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในวันนี้นะคะงานจะลุล่วงไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะคะวันนี้เราก็ได้ บูธอาหารนะคะจาก สมาชิกพรรคหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยทอดนะคะจากทีมสมุทรปราการนะคะเค้กจากท่านสส ไพลินเทียนสุวรรณนะคะท่านสสสมบัติคำนาคะ ข้าวหมูแดงนะคะจากท่านทศพลเพ็งส้มแล้วก็ภรรยานะคะซุ้มอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยค่ะจากท่านผาลิเทียนทองและท่านสุชาติอุสาค่ะนะคะทีมโคราชค่ะรัตนเศรษฐ์นะคะมีไก่ย่างส้มตำผัดหมี่โคราชค่ะรวมไปถึงคุณธีรทัศน์นะคะขนมไทยแล้วก็ข้าวเม่ายังมีส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะจากท่านเอกราชช่างเหลานะคะขนมจีนน้ำเงี้ยวจากท่านธีรเดชศรีวิราช ผลไม้นะคะจากท่านวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ นะคะดอกไม้ต่างๆนะคะจากท่านเอี่ยมทองใจสมนะคะต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะบรรยากาศบนเวทีนะคะก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น ค่ะท่านก็เป็นกันเองนะคะกับพวกเรานะคะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกๆคนนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะปลาทับทิมเผาเกลือนะคะจากดรรงค่ะ คาโบคาโบไฮเดรตจากสสกีฬาค่ะสำคัญไม่มูโซนะคะรวมถึงทีมกทมเรานะคะก็จะมีลูกโป่งนะคะมีกระเพาะปลาขนมหวานก๋วยเตี๋ยว หลอดนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะจากทีมกทมค่ะต้องขอบคุณทุกท่านนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยขอบคุณสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกๆคนนะคะที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะได้เข้ามา ร่วมกันอวยพรวันเกิดให้ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศวันสำคัญของพรรคเราพลังประชารัฐค่ะ
ครับพี่สมชายจากจังหวัด กาญจนบุรี ต่อไปฮะเป็นคู่สร้างคู่สมประจำปีครับตบมือให้หน่อยครับน้องแชมป์และก็น้องฝ้าย ครับ วันนี้ฮะที่ ท่านหัวหน้าพรรคเราจะไปเป็นเจ้าภาพแต่งให้ครับ
ก็เป็นคู่ขวัญนะคะของพรรคพลังประชารัฐนะคะ นี่นะคะคุณทีปสุวรรณนะคะก็กำลังมอบพวงมาลัยนะคะให้กับท่านหัวหน้าพรรคค่ะ หลังจากมอบดอกไม้นะคะและของที่ระลึกแล้วนะคะเรายังมี กิจกรรมอีกเล็กๆน้อยๆนะคะที่ยังไม่จบนะคะ ก็ขอให้รอติดตามกันก่อนนะคะ นี้นะคะก็เห็นได้ว่านะคะพวกเรานะคะพรรคสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกคนนะคะเป็นหนึ่งเดียวนะคะแล้วก็ รวมใจกันนะคะเพื่อที่จะได้มากล่าวคำอวยพรท่านหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณของพวกเราในวันนี้ค่ะ ถึงวันนี้นะคะทางพรรคพลังประชารัฐเราก็ได้ทำวิดีโอนะคะ Presentation นะคะเป็นบรรยากาศเบาๆเพื่อมอบให้กับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของพวกเราค่ะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะและขณะนี้นะคะท่านท่านทุกคนนะคะก็มอบพวงมาลัยให้กับท่านพลเอกประวิตรของเรา นี้นะคะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของเรานะคะก็มากันแน่นแน่นห้องของเรานะคะเพื่อได้มาร่วมอวยพรนะคะในวันคล้ายวันเกิดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะเป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่รวมใจนะคะชาวพวกเรานะคะพรรคพลังประชารัฐทุกๆคนนะคะลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวหลังจากที่พวกเราได้มีโอกาสอวยพรท่านหัวหน้าพรรคนะคะก็มีอีกภารกิจหนึ่งนะคะที่เราจะได้ทำกันนะคะ